สวัสดีครับ จบไปแล้วนะครับกับงานทดลองทดลองใช้ ศูนย์หน้าดาวรุ่งหรือมิดฟิลด์ตัวรุกดาวรุ่ง ชื่อ Julio Enciso รวมถึงผองเพื่อนภายในทีม Brighton and Hove Albion นะ เป็น ตัว Data April สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็เดี๋ยวมาสรุปกันทีละหัวข้อกันเลยนะว่าเป็นยังไงนะครับ อ่า transfer นะผมซื้อมา หนึ่ง ตัวนะ ช่วงปลายฤดูกาลแล้วนะ ก็คือจังหวะเหลือบไปเห็นกรานิตชาก้าโดนอาร์เซนอลขึ้นบัญชีขายนะครับ ขึ้นบัญชีขายประมาณ ห้า ล้านกว่านะก็เลยยื่นไปประมาณ สามจุดสาม ล้านนะอาร์เซนอลยอมปล่อยนะฮะแล้วเจ้าตัวกรานิตชาก้าก็ยอมมาคุยสัญญาด้วยก็เลยได้มา แต่ก็ ถือว่าได้มาช้าไปนะ ก็ไม่เป็นไรนะ ถือว่าทดลองทีมนักเตะไบรตันล้วนๆแล้วกันนะครับกรานิตชาก้าก็ถือว่าเป็นโบนัสพิเศษในเซฟทดลองนี้นะครับ มาดูชื่อผมก่อนนะครับ เล่นไปทั้งหมด สี่สิบ เกมนะฮะสี่สิบ เกม ชนะ สิบสาม นะฮะเสมอ เจ็ด แพ้ไป ยี่สิบ นะโอ้โหแพ้ค่อนข้างเยอะนะ ยิงประตูได้ทั้งหมด เจ็ดสิบสาม ประตูนะครับ เสียประตูไป แปดสิบเก้า ประตูนะฮะ ซื้อนักเตะมา หนึ่ง ตัวนะก็คือกรานิตชาก้าเองสามจุดสาม ล้านนะแล้วก็ปล่อยนักเตะออกไป สอง ตัวนะครับ อ่ะตัวที่ปล่อยออกไปนะฮะ ก็มี เจเรมี่ซาเมียนโตนะปล่อยฟรีอยู่แล้วจริงๆมีค่าตัวนะแต่ว่า นักเตะเนี่ยมีปัญหา ขาดซ้อมบ่อยมากนะเตือนก็แล้วปรับเงินก็แล้วนะ ก็ สุดท้ายยังขาดซ้อมบ่อย absent absent เอ่อ late training ตลอดเลยนะก็เลยขึ้นบัญชีขายนะกลัวจะมีปัญหาอ่าสภาพบรรยากาศภายในทีมก็เลยขึ้นบัญชีขายด้วยการ อ่าตั้งค่าตัวศูนย์ปอนด์นะก็คือปล่อยฟรีให้เชฟฟิลด์เวนเดย์ไปเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งคือเดนนี่เวลเบกนะฮะก็คือปล่อยช่วงท้ายฤดูกาลเหมือนกันนะก็สลับกับอ่ากรานิตชาก้าที่ได้มาก็เลยปล่อยเดนนี่เวลเบกซึ่งไม่ค่อยได้ใช้งานนะเดี๋ยวมาดูเดนนี่เวลเบกนะนี่นะครับใช้ไปหนึ่งเกมนะครับสำหรับหกเกมนะครับยิงไปหนึ่งประตูนะฮะก็ไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ จริงๆก็น่าใช้อยู่นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ใช้ <laughs> อ่ะ ต่อไปนะแท็กติกนะผมใช้แท็กติกนี้นะครับมูรินโญ่นะฮะหนึ่งสามสองสามหนึ่งนะครับผม ตัวยืมนะฮะมียืมมาหนึ่งตัวนะครับ มียืมมาหนึ่งตัวนะครับก็คือเอมิลี่นะฮะสมิธโลฟนะฮะหรือสมิธโลนั่นเองนะฮะอ่าเป็นดาวรุ่งมิดฟิลด์ตัวรุกดาวรุ่งของอาร์เซนอลนะฮะซึ่ง อาร์เซนอลก็ปล่อยยืมเหมือนกรานิตชาก้าเหมือนกันนะกรานิตชาก้าปล่อยขายนะฮะขึ้นบัญชีขายนะแต่ตัวนี้ปล่อยยืมผมก็เลยยืมมาเล่นนะช่วงเดือนเจ็ดคือต้นฤดูกาลเลยนะฮะแต่ก็ไม่ค่อยช่วยทีมได้มากเนาะมากขนาดไหนเอ๊ะอาจจะบอกว่าจะพูดอะไรเดียอ่าไม่ค่อยช่วยทีมได้มากอย่างที่ควรจะเป็นนะอย่างที่คาดหวังเอาไว้นะครับ อ่าไบรอันแอนด์โฮฟอัลเบียนจบอันดับ สิบสอง ของตารางพรีเมียร์ลีกนะชนะ สิบสาม เสมอ เจ็ด แพ้ สิบแปด นะครับยิงไป เจ็ดสิบ นะครับเสียไป แปดสิบเอ็ด ก็ถือว่ายิงค่อนข้างเยอะนะฮะยิงค่อนข้างเยอะนะแต่ก็เสียเยอะเช่นกันนะครับ อ่าเอไซโซของผมที่บอกว่าทดลองเจ้าเอไซโซ ดาวซัลโวนี่จบอันดับ แปด นะครับ สิบเจ็ด ประตูภายในลีกนะครับ ดูฮาแลนด์นะ อันดับหนึ่ง ห้าสิบสอง ประตูบ้าบอจริงเชียวนะ นี่เป๊ปกวาร์ดิโอลากวาร์ดิโอลาคุมนะ นี่ยิงไป เก้าสิบเจ็ด ประตูทั้งฤดูกาลแล้ว แล้วก็มีปัญหาไม่มีความสุขกับเป๊ปกวาร์ดิโอลาด้วยนะ นี่นะ unhappy with his manager นะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะนะครับไม่ไม่ได้มีความหมายสำหรับผมนะ ผมไม่ได้คุมแมนซียังคุมไบรตันนะ อีกตัวหนึ่งที่ไว้ใจได้ก็คือบิลลี่กิลมัวนะ นี่นะ สิบสี่ ประตูภายในลีกนะครับ จบอันดับ สิบเอ็ด นะครับเอ่อจะได้เรียงอะไรอีกนะ อ่า มาดูผลงานส่วนตัวของเจ้าเอนไซโซก่อนดีกว่า อ่า เอนไซโซนี่นะ เป็นศูนย์หน้าดาวรุ่งนะครับ อ่า ชาวปารากวัยนะฮะ เป็นดาวรุ่งชาวปารากวัยที่ เมื่อก่อนอยู่ทีมอาคลับลิเบตัสลิบลิเบทัสอัสซันซิออนอะไรสักอย่างนึงนะ ก็ทีมในลีกบ้านเกิดนะฮะ ประมาณนั้นนะครับ อ่ะแป๊บนึงนะ ปุ่ม record ไปไหนแล้ว หาไม่เจอนะฮะ แป๊บนึงนะครับ อ่าอ่าไม่เป็นไร หาปุ่ม record ไม่เจอ อ่ะอยู่ตรงนี้ แป๊บนึง <laughs> โอเค อ่ะมาดูผลงานของ Julio Enciso นะ จริงๆแล้ว เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับ เป็นมิดฟิลด์ตัวรุก แต่ผมให้ยืนเป็นหน้าเป้านะฮะ ยืนเป็นหน้าเป้านะ ก็คืออยากจะทดลองว่าถ้ายืนหน้าเป้าแล้วเนี่ยจะผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะ มาดูพลังนะ speed ต้นนะฮะ หรือความสม่ำเสมอในการวิ่ง ยี่สิบ นะฮะความเร็ว ยี่สิบ นะครับ นี่คือข้อดีของนักเตะคนนี้เลยนะครับผม ความตั้งใจ สิบแปด นะ เทคนิคเฉพาะตัวนี่ สิบแปด เช่นกันนะ ความสมดุลร่างกาย สิบแปด นะฮะ ความอ่าความคล่องแคล่วอะไรพวกนี้ agility ยี่สิบ นะฮะ นี่ก็คือเป็นศูนย์หน้าจอมเทคนิคคนหนึ่งเลยนะ แต่ finishing กับ long shot ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ระดับกลางๆนะครับ ผลงานก็คือลงไป สามสิบเอ็ด เกมนะ ยิงไป สิบแปด ประตูนะ ส่งไป สาม man of the match เป็น หนึ่ง นะ จบเรตติ้ง เจ็ดจุดสองหนึ่ง นะครับ มาดูผลงานอื่นๆ โดยรวมของเพื่อนๆกันหน่อยนะ หรือทุกตัวของไบรตันนะครับดูที่ average rating ก่อนนะฮะกรานิตชาก้าจบที่ เจ็ดจุดหกเจ็ด นะฮะ ซึ่งเพิ่งมาร่วมทีมไม่นานนะฮะ ลงไป เก้า เกมนะ ยิงไป หนึ่ง ส่งไป สี่ นะ ถ้าได้มาตั้งแต่ต้นฤดูกาลอาจจะช่วยทีมได้ค่อนข้างเยอะนะกรานิตชาก้านะ ซึ่งกรานิตชาก้าเนี่ยผมไม่ได้เอามายืนเป็นมิดฟิลด์นะ ผมเอายัดลงไปยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับ นี่นะเป็นตัวรับทางด้านกราบซ้ายนะฮะ อีกตัวหนึ่งคือดาวเด่นของทีมก็คืออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะฮะ เป็นมิดฟิลด์จอมทัพอีกตัวหนึ่งของทีมนะ จบเรตติ้งที่ เจ็ดจุดหกหนึ่ง นะฮะ ยิงไป เก้า นะ ส่งไป แปด นะ man of the match ไป สาม นะฮะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่นดีตัวหนึ่งแล้วเป็นชาวอาร์เจนตินาด้วยนะฮะ นี่นะครับ ค่าตัวพุ่งไป สิบ ล้านแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นมิดฟิลด์คู่บุญของแม็กอลิสเตอร์ก็คืออ่าบิลลี่กิมัวนะฮะ เป็นมิดฟิลด์ดาวรุ่งของสกอตแลนด์นะฮะ ก็จบเรตติ้งที่ เจ็ดจุดห้าหก นะฮะ ยิงไป สิบสี่ นะอ่าลงไป สิบสาม ลงไป สามสิบหก เกมนะ ยิงไป สิบสี่ ส่งไป หก นะครับ man of the match ไป สี่ นะ ซึ่งเจ้าตัวนี่มาขอผมขอขึ้นบัญชีขายด้วยนะฮะ ผมก็เลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเพราะทด <coughs> เพราะทดลองแค่ฤดูกาลเดียว ฤดูกาลเดียวก็ก็มีจะขายไปเลยนะนี่นะ want to move to a bigger club ต้องการย้ายไปทีมใหญ่นะ ก็เลยยื่นหนังสือมาให้ผมขอให้ผมขึ้นบัญชีขายในตัวเขาหน่อยนะ ผมก็เลยโอเค say yes ไปประมาณนั้นนะ แต่ก็ถือเป็นนักเตะที่เล่นดีตัวหนึ่งนะฮะ เล่นดีตัวหนึ่งนะฮะ ถ้าคุมไบรตันก็พยายามยื้อไว้นะ หรือว่าคุมทีมอื่นก็ลองซื้อไปเล่นดูนะครับ ตัวต่อไปนะ ตัวต่อไป อ่าตัวนี้ไม่นับนะเทเลอร์ริชาร์ดนะครับ ซึ่งตอนแรกปล่อยให้ควีนพาร์คยืมไปนะฮะแต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่มิดฟิลด์ขาดแคลนนะเจ็บกันระนาวเลยต้องดึงกลับมาใช้นะ แล้วก็ดึงกลับมาก็ไม่ค่อยใช้นะ ลงไป สอง เกมเท่านั้นเองนะครับ แต่ก็ส่งไป สอง ครั้งนะ ลง สอง เกมส่ง สอง ครั้งนะ จบเรตติ้ง เจ็ดจุดห้าศูนย์ นะฮะ เจ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ ก็ผมถือว่าตัดสินใจช้าไปนะ ถ้าดึงกลับมาตั้งแต่เปิดเกมแล้วก็ให้ลงไปตัวจริงอาจจะช่วยทีมได้เยอะกว่านี้นะครับ อาจจะนะ ก็ยังไม่รู้ผลนะสำหรับตัวเทเลอร์ริชาร์ดนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นตัวดาวเด่นของทีมอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็คือคาโอรุมิโตมะนะฮะ เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกชาวญี่ปุ่นนะครับ ลงไป สามสิบเก้า เกมนะครับยิงไป แปด ส่งไป สิบ นะครับ จบเรตติ้ง เจ็ดจุดสามสาม นะอีกตัวหนึ่งที่เล่นดีนะครับ ผมให้ยืมเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก หรือว่าหน้าต่ำนั่นเองนะฮะ ต่อไปอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นกองหลังนะครับ ก็คืออ่าเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะฮะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับดาวรุ่งนะชาวเอกวาดอร์นะครับ คือมอยซี่ไคเซโดนะฮะโมโมเสสมอยเซสไคเซโดอะไรประมาณนี้นะครับ <coughs> ก็ลงไป ยี่สิบแปด เกมนะฮะส่งยิงไป สี่ ส่งไป สี่ man of the match เป็น หนึ่ง นะฮะ มีจบ tackle สองจุดเจ็ด ด้วยนะเรตติ้งจบที่ เจ็ดจุดสองเก้า มันก็ถือว่าพอช่วยทีมได้ในระดับหนึ่งนะฮะ กับค่าพลังก็ถือว่าอยู่ในระดับปานกลางนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ไม่ควรจะปล่อยทิ้งนะ ถ้าคุมไบรตันนะเอเซโซดูไปแล้วนะอ่ะผ่านไปนะครับไทริกแลมตี้นะฮะ เป็นมิดฟิลด์แล้วก็ตัวรับด้วยนะ ทางกราบขวานะครับ ผมให้เล่นมิดฟิลด์ตัวรับตัวกลางทางด้านขวาซ้ายกลางผสมกันไปสลับกันไปนะ ลงไป สามสิบสี่ เกมนะสำรองหนึ่งนะครับ ส่งไป สี่ นะ ขึ้นไปส่งถึง สี่ นะครับ man of the match เป็นหนึ่งนะจบเรตติ้ง เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด นะก็ตัวนี้ต้องบอกว่าผีเข้าผีออกนะ ผีเข้าผีออกเล่นดีบ้างไม่ดีบ้างนะก็แล้วแต่นะ เป็นชาวกาน่านะลูกครึ่งกาน่าอังกฤษนะครับ อีกตัวหนึ่งนะฮะเป็นตัวที่ผมไม่ได้ใช้งานตั้งแต่ต้นฤดูกาลนะ พลาดมากนะ ยาซินอายาลีนะ เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกชาวสวีเดนนะฮะ ก็คือผมมองว่าทุกอย่างดีนะ แต่ finishing กับ long shot ไม่ค่อยดี ผมก็เลย drop ตั้งแต่ต้นฤดูกาลจนถึงธันวามั้งครับธันวามกรานะ จนอย่างที่บอกมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มิดฟิลด์ตัวรุกเจ็บระนาวผมก็เลยลองเข็นยาซินลงนะ โอ้โห เล่นดีจริง ๆ เลยนะ ลงไป ยี่สิบเอ็ด เกมนะครับสำรองหนึ่งนะฮะยิงไป เจ็ด นะฮะ ส่งไป สอง นะฮะ man of the match ไปหนึ่งนะ จบเรตติ้ง เจ็ดจุดศูนย์เก้า นะฮะ ก็คือผมสังเกตเห็นตัวนี้ finishing สิบเอ็ด นะ long shot สิบเอ็ด จริงๆ ต่ำกว่านี้ตั้งแต่ต้นฤดูกาลนะ finishing น่าจะ เก้า นะจะไม่ผิดนะครับ อันนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น สิบเอ็ด นะ สังเกตเห็นยิง โอ้โห ตรงกรอบเกือบทุกครั้งเลยนะ ดูตรง shot shot on target นะฮะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะ ในลีกเนี่ยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะ ถือว่ายิงตรงกรอบค่อนข้างสูงนะ กับค่า finishing กับ long shot นี่ปานกลางประมาณนี้นะ ถือว่าผิดคาดจริงๆ เสียดายนะ ลูกนี้ใช้ตั้งแต่เกมแรกของฤดูกาลเลยนะ เสียดายตัวนี้นะ เล่นดีนะครับ เล่นดีนะ อย่าอย่าขายทิ้งนะ ปั้นได้ยาวๆเลยนะครับ ยาซินอายาลีนะ มิดฟิลด์ตัวรุกชาวสวีเดนนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นมือโกคู่บุญของผมนะ แต่ก็รั่วเหมือนกันนะ เป็นมือโกชาวสเปนนะโรเบิร์ตซานเชสนะครับ นี่นะ ลงไป สามสิบสาม เกมนะครับ แล้วก็เสียไปถึง หกสิบแปด ประตูนะ แล้วก็เจ็บบ่อยด้วยนะ นี่นะเจ็บสองครั้งนะ ครั้งละสองสัปดาห์นะฮะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบกเกมรับไว้ค่อนข้างดีนะซันเชสนะถือว่าเรตติ้งจะจบไม่ถึงเจ็ดนะ แต่ก็ช่วยทีมได้นะ เว้นแต่ ถ้าเล่นจริงจังก็แนะนำให้หาตัวใหม่ๆมาเป็นตัวรับมาช่วยอุดหน่อยนะ มาช่วยแบ่งเบาภาระโรเบิร์ตซานเชสหน่อยนะ ประมาณนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นกองหลังนะครับ เป็นจวนพาวจวนพอลแวนเฮสนะ เป็นกองหลังกึ่งหลังกึ่งขวานะครับ ชาวฮอลแลนด์นะฮะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะ ผมให้ลงไป ยี่สิบห้า เกมนะ ถือว่าลงค่อนข้างเยอะนะครับ ส่งไป หนึ่ง แล้วก็ man of the match ไปหนึ่งแล้วจบเรตติ้ง หกจุดเก้าหก นะ ก็ถือว่าเฉยๆนะ ส่วนตัวผมว่าถือว่าเฉยๆ แต่ว่า tackling tackling ดีบ้างไม่ดีบ้างนะนี่นะในลีกจบ tackling ที่ สามจุดสี่ นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะเรตติ้งในลีกจบที่ เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ ก็เป็นกองหลังคู่บุญอีกตัวหนึงครับแต่ผมให้เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับบ้างนะ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เป็นกองหลังนะหลังเดียวนะ ต่อไปนะ อ่า เลวิสเลวิสดังนะเลวิสดังนี่ผมไม่ค่อยปลื้มนะฮะ ผีเข้าเยอะกว่าผีออกไอ้ผีออกเยอะกว่าผีเข้านะโอ้โหเล่นไม่ดีหลายเกมนะ บทจะเล่นดีก็เล่นดีบทไม่เล่นดีก็เล่นไม่ดียาวๆเลยนะแต่ตัวนี้ก็ ก็ไม่รู้จะยังไงนะสามสิบเอ็ดแล้วนะครับผมเลวิสดังนะกองหลังชาวอังกฤษนะครับก็ลองปรับเปลี่ยนแท็กติกดูอาจจะเหมาะแก่การยืนหลังคู่ก็ได้นะส่วนใหญ่ผมให้เลวิสดังยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะฮะยืนหน้ากองหลังนะครับผม ก็อาจจะเป็นเพราะผมยัดให้ไปยืนในตำแหน่งที่เจ้าตัวไม่ถนัดก็ได้นะก็เลย เล่น อ่าเค้นศักยภาพออกมาได้ไม่เต็มที่นะครับ ต่อไปอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ปล่อยยืมออกไปนะตั้งแต่เกมเริ่มนะฮะ เกมปล่อยยืมไปตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับผมผมก็ดึงกลับมาใช้นะแต่ก็ใช้ได้ไม่เยอะนะฮะ อ่าปล่อยให้บาเซิลนะยืมไปนะตอนไปอยู่บาเซิลลงไปหกยิงสี่ส่งสาม man of the match สองจบเรตติ้ง อ่าเรตติ้งค้างอยู่ที่ เจ็ดจุดหกเจ็ด นะก็เป็นช่วงนั้นแหละฮะที่บอกว่าตัวรุกเจ็บกันเยอะนะผมก็ดึงเจ้านี่กลับมาด้วยนะฮะแอนดี้เซคิลี่นะเป็นศูนย์หน้าชาวสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ผมมองที่เรตติ้งที่อยู่บาเซิลดีนะ <laughs> ก็เลยรีบรีบดึงกลับมาใช้งานนะแต่ก็ ช่วยได้ไม่เยอะนะลงไปเก้าเกมนะครับผม ยิงไปสองนะยิงไปสองส่งไปหนึ่งแล้วก็ man of the match ไปหนึ่งนะฮะจบเรตติ้งจุดหกจุดเจ็ดแปดนะครับ ต่อไปนะไปดูที่ตัวเจสันสตีลนะเป็นผู้รักษาประตูมือสองของผมนะก็ ไม่ต้องพูดถึงนะไม่ work เลยนะไม่ผ่านสอบตกนะลงไปเจ็ดสำรองสี่นะเสียไปยี่สิบเอ็ดนะเรตติ้ง หกจุดเจ็ดสาม นะครับ อีแวนเฟอร์กูสันนะตัวนี้เป็นศูนย์หน้าดาวรุ่งชาวไอร์แลนด์นะ ก็เป็นกองหน้าที่ผมเคยทดลองไปแล้วในคลิปก่อนๆนะฮะเล่นดีในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ เซฟนี้เป็นพระรองนะ ก็ไม่เชิงพระรองเนี่ยเป็น เป็นตัวแถมของเซฟเลยนะผมไม่ได้ยัดเป็นกองหน้าเป้านะสำรองบ่อยด้วยนะครับผม ก็ลงไปเพียงสิบแปดเกมนะฮะยิงไปห้าส่งไปสาม man of the match ไปหนึ่งนะจบเรตติ้งที่ หกจุดเจ็ดสอง นะครับ แต่เซฟก่อนนะก็ถือว่าเล่นดีนะถ้าให้ยืนหน้าเป้านะครับผมค่าพลังนี่สวยงามเลยนะครับผมปั้นได้ยาวๆเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งอดัมเว็บสเตอร์นะเป็นกองหลังอีกตัวนะแต่ตัวนี้ผมให้ยืนเป็นฟิลตัวรับนะฮะก็ <coughs> ลงไป สิบหก นะสำรองหนึ่งนะฮะอ่ะขออภัยลงไป สิบเจ็ด นะฮะสำรองหนึ่งนะครับขึ้นไปส่งได้ครั้งหนึ่งนะฮะจบเรตติ้ง หกจุดเจ็ดสอง นะฮะ tackling rate จบที่ สามจุดหนึ่ง นะฮะก็ยังถือว่ายังสอบไม่ผ่านนะแต่ว่า <coughs> สอบไม่ผ่านตรงที่ผมยัดให้ไปยืนมิดฟิลด์ตัวรับนั่นเองนะฮะถ้ายืนกองหลังหรือหลังสองตัวอาจจะเล่นดีกว่านี้ก็ได้นะครับผมเอามาดูเอมิลี่สมิธโลนะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกดาวรุ่งของอังกฤษที่ผมยืมมาจากอาร์เซนอลหน่อยแล้วกันนะฮะลงไป ยี่สิบแปด เกมนะฮะสำรองสี่นะไม่ยิงเลยนะ <laughs> ไม่ยิงเลยนะโอ้โหไม่รู้อะไรไม่ยิงเลยแต่ส่งไปห้านะแม้ว่าไปเป็นหนึ่งจบเรตติ้ง หกจุดเจ็ดสอง นะครับซึ่งตัวนี้ก็ถ้าปั้นดีๆหน่อยก็อาจจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเก่งตัวหนึ่งในแบบเกรด B บวกได้นะฮะอ่ะต่อไปตัวนี้ทางเกมยืมมาอยู่แล้วนะคือเลวี่คอวินนะฮะเป็นดาวรุ่งกองหลังดาวรุ่งชาวอังกฤษนะก็คือยืมมาจากเชลซีนะฮะแต่ผมก็ไม่ค่อยได้ให้ลงนะนี่ลงไปเจ็ดสำรองห้านะฮะไม่ได้ทำอะไร tackling อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ด้วยนะฮะจบเรตติ้ง หกจุดหกเจ็ด นะฮะปล่อยผ่านไปเลยแล้วนะฮะ <coughs> ตัวนี้ครับปาสกาลกรอมนะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกชาวเยอรมันก็ปัดทิ้งไปเลยนะผมไม่ได้ใช้งานเลยนะครับผมนี่ลงไปแค่เพียงเกมเดียวนะฮะสำรองสองครั้งนะสองเกมนะแต่ก็ยิงได้หนึ่งนะ <laughs> ไม่ได้ใช้เลยนะไม่ได้อยู่ในสายตาผมเลยนะก็เลยไม่การันตีว่าจะเล่นเก่งไม่เก่งนะตัวนี้นะ <coughs> แต่ผมก็ลืมเหมือนกันนะว่าเซฟก่อนที่ทดลองใช้อีเวนต์ฟูกุสันเนี่ยผมได้ใช้ปาสกาลกรอปมากน้อยแค่ไหนผมก็ลืมต้องย้อนกลับไปดูอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ ซอลิมาชนี่ก็คือเป็นนักเตะที่ถูกปล่อยยืมออกไปก่อนหน้านั้นแล้วนะก็ผมก็ดึงกลับมาเอ้ยไม่ใช่นะขออภัยนะจำผิดตัวตัวนี้อยู่กับทีมมาตั้งแต่ต้นแต่ไม่ค่อยได้ใช้เช่นกันนะลงไปห้าสำรองสำรองไม่ได้ลงนะลงไปห้าเกมล้วนๆเลยนะยิงไปสองนะจบเรตติ้ง หกจุดสี่ศูนย์ นะขออภัยเมื่อกี้นี้ข้อมูลผิดพลาดนะครับ <coughs> อีกตัวหนึ่งเดนิสอันเดฟนะเป็นศูนย์หน้าชาวตุรกีนะซึ่งเล่นได้แย่มากเลยนะลงไปแปดเกมไม่ทำอะไรเลยนะครับไม่ทำอะไรเลยนะยิงเข้ากรอบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะโอ้น่าเจ็บใจมากเรตติ้ง หกจุดสามแปด นะก็เลยก็เลย drop ยาวๆเลยนะกับค่าพลังที่ควรจะเล่นดีแต่เล่นเล่นไม่ได้เลยนะก็เลยไม่ได้ใช้งานได้เต็มที่นะครับผมตัวต่อไปนะโจเอลเวตแมนนะเป็นกองหลังชาวฮอลแลนด์นะครับตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ช่วยทีมนะนี่ลงไปสิบสามเกมนะก็ถือไม่น้อยนะสำรองไปสี่นะครับแต่ก็มีส่งได้สองครั้งนะเรตติ้งจบ หกจุดสามห้า นะครับไม่ปลื้มเลยนะตัวนี้อีกตัวหนึ่งอดัมลาลาน่านะคือเป็นตัวที่ผมกะจะคาดหวังไว้นะแต่ก็ลืมนะฮะตอนเริ่มเซฟมาเนี่ยอดัมลาลาน่าอยู่ทีมสำรองของไบรตันนะฮะซึ่งถ้าไม่สังเกตนี่อดใช้งานเลยนะผม <coughs> ผมเพิ่งมานึกขึ้นได้ว่าลาน่าอยู่ไบรตันนะผมก็เลยหาดูหาไม่เจอไปไปกดทีมสำรองอ้าวอยู่ที่สำรองก็เลยเอาขึ้นมาเล่นพอขึ้นมาเล่นรู้สึกว่าลาน่าปรับตัวไม่ได้นะลงไปสี่เกมนะไม่ทำอะไรเลยเช่นกันนะครับเรตติ้งจบ หกจุดสองห้า ก็เลย drop ยาวๆเลยนะฮะ drop ยาวๆเลยนะครับ ต่อไปอีกตัวหนึ่ง Provis Etupinan นะฮะ เป็นกองหลังแบ็กซ้ายจากชาวเอกวาดอร์นะ ตัวนี้ก็ไม่ได้ลงเลยนะ ก็การันตีไม่ได้ว่าเล่นเก่งไม่เก่งนะ ไม่ได้ลงเลยนะสำรองไปครั้งเดียวเท่านั้นนะ ทั้งฤดูกาลนะ เรตติ้ง หกจุดศูนย์ นะ ตัวสุดท้ายนะครับ จาคอบโมเดอร์นะ เป็นมิดฟิลด์นะ ตัวนี้ก็ไม่ได้ลงเลยนะ ไม่ได้ลงเลยนะ ต้องพูดย้ำอีกครั้งคือไม่ได้ลงเลยนะ ก็คือไม่รู้ไม่รู้จะการันตียังไงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะ ก็จบไปแล้วกับงานทดลอง Brighton And Hove Albion นะ รวมถึง ทดลองส่วนตัว เจ้าหนู Julio Enciso นะมิดฟิลด์ตัวรุกชาวปารากวัยตัวนี้นะครับผม ก็ ก็ส่องดูนะตัวไหน น่าสนใจนะก็ไล่เลียงให้แล้วนะครับผมถ้าจะคุม Brighton And Hove Albion ก็ตามนี้นะครับผมหรือจะคุมทีมอื่นก็ ตัวไหนน่าสนใจจะสอยไปเล่นด้วยก็ นี่นะก็มีตามนี้นะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามนะฮะสำหรับคลิปนี้นะก็เล่นมาเป็นอาทิตย์เลยนะ ไม่ค่อยได้เล่นนะเล่นบ้างไม่เล่นบ้างติดงานติดภารกิจนะ แต่ก็ขอบคุณมากๆที่ยังติดตามกันอยู่นะครับผมก็ลงคลิป Championship Manager ได้น้อยลงนะ เนื่องจากภารกิจการทำงานของชีวิตจริงนะครับผม ก็หวังว่าจะติดตามกันต่อนะ รอบหน้าจะ ไปทดลองคุมทีมไหนกับทดลองนักเตะตัวไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ช่อง One Life Channel ด้วยนะครับก็ขอให้สนุกและขอให้มีความสุขกับการเล่นเกมนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ